สปช.ประชุมวันที่ สอง เสนอปฏิรูประบบภาษีกระจายอำนาจลงท้องถิ่นปฏิรูปการศึกษา สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.สัมมนาเป็นวันสุดท้ายภายใต้หัวข้อสานพลังสปช.ออกแบบอนาคตประเทศไทยโดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นไปอย่างคึกคักสปช.ทยอยเดินทางมาร่วมการสัมมนาอย่างต่อเนื่องมีการสรุปผลการประชุมกลุ่มย่อย สิบ กลุ่มในหัวข้ออนาคตใน ยี่สิบ ปีที่อยากเห็นโดยที่ประชุมได้ข้อสรุปไปในแนวทางเดียวกันว่าต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรและการศึกษาปรับปรุงนโยบายการคลังและระบบภาษีให้เป็นธรรมมากขึ้นจัดเก็บภาษีเงินได้ในอัตราก้าวหน้าส่งเสริมการผลิตแข่งขันอย่างเสรีลดการผูกขาดกำหนดมาตรการให้ผู้มีรายได้น้อยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ลดความเหลื่อมล้ำทางด้านทรัพยากรธรรมชาติการบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงรวมทั้งมีการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นลดบทบาทของผู้ว่าราชการให้มีหน้าที่กำกับดูแลท้องถิ่นลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาส่งเสริมการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายให้สอดคล้องกับผู้เรียนและท้องถิ่นรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพอาชีวะทั้งนี้นางสาวสารีอ่องสมหวังได้สรุปผลการประชุมของกลุ่มเก้าในเรื่องปัญหาการศึกษาว่าจะต้องมีการพัฒนาบุคลากรครูให้มีประสิทธิภาพซึ่งเวลานี้เกิดปัญหาในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายที่ครูถูกเรียกค่ากิโลและเสียตัวหากต้องการจะย้ายเข้ามาสอนในเมือง